ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ หงก็จะมานะคะดู ดวงความรักเปิดความรู้สึกความรักความในใจของคนรักชาววันพุธนะคะ คนรักของคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าคนที่อยู่ในใจนะคะ คนที่ถามถึงหรือคนที่คิดถึงเนี่ยนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไงตอนนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เราจะไปเปิดความลับความในใจนะคะ ของคนรักของชาววันพุธกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ ว่าเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่นะคะ เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะคะ จะมีไพ่ Ace of Pentacles นะคะ มีสองคทานะคะ King of Cups Queen of Wands Three of Swords นะคะ สามดาบ Queen of Swords นะคะ Queen ถือดาบนะคะ Ace of Wands หนึ่งคทา King of Wands King ราชาถือไม้ แปดไม้ แล้วก็ The Lovers นะคะอ่าไปดูซิชีวิตเขาตอนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะ อาจจะไม่หมดนะคะ หงเลื่อนขึ้นมาบนนี้เลย เลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ นะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของเขาคิดยังไงนะคะกับคุณนะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์ของตัวเขานะคะ เหมือนตัวเขาเนี่ยนะคะ โดน คนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจมากกว่านะคะ อาอาจจะโดนคำสั่งหรือว่ามีการแบบว่าเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์กับคุณนะ คนที่เข้ามาแทรกนะมองได้เป็นสองกรณีนะคะ หนึ่งก็คือเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะ หรือมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว นะคะ อีกสองก็คือเขาอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นไปทางตำแหน่งของแม่นะคะ แม่หรือญาติผู้ใหญ่ทางแม่หรือเป็นเพศหญิงก็ได้นะคะ คนที่มีลักษณะเป็นผู้นำของครอบครัว อาจจะออกคำสั่งหรือว่า ไม่ให้เขาเนี่ยคบกับคุณนะคะ หรือมีการกีดกันนะ ไม่ให้คบกัน ดูเหมือนตรงนี้มันเป็นไพ่ King of Cups นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นเอเชียนะคะ เกาหลี ญี่ปุ่น จีน ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นคนจีนที่เกิดในไทยก็ได้นะคะ มันมองได้ได้เหมือนกันนะ คือครอบครัวของคนจีนหรือครอบครัวต่างชาติเนี่ยนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ คือเหมือนกับเขาก็ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบแบบคนที่ต่างชาติต่าง ต่าง ต่างวัฒนธรรมกันนะ ก็เลยอาจจะมีการให้ ให้มองนะคะ คนที่เป็นชาติเดียวกัน หรืออาจจะมีการ ถ้าเขาไม่ได้มีคู่ทางนั้นนะคะ ทางบ้านเขาก็อาจจะจัดคนของเขาไว้ให้นะ หรือเป็นคู่มั่นคู่หมายที่เขามีแล้วนะ ไพ่มันก็เลยไปออกเป็น The Lover กับคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ ก็มองได้เป็นสองอย่างก็คือ ถ้าไม่ได้มีผู้ใหญ่ที่คอยบงการชีวิต ก็ตัวของเขาก็อาจจะมีใครอยู่ด้วยนะคะ มันก็เลยขึ้นมาเป็น Lover กับสาม สามดาบนะคะ ตอนนี้มันก็เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันก็ต้องห่างกันนะคะ ดูเหมือนอาจจะต้องห่างๆกันไปนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะ คุณอาจจะคบกับคนทางไกลนะคะ แล้วเขาคิดว่ารู้สึกยังไงล่ะ เขาก็ไม่ happy นะคะ เขาก็ไม่ happy แต่เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ถ้วย เขาจะ จะแบบว่าไม่ค่อยจะปฏิเสธนะคะ คือเป็นคนที่ใจดี เป็นคนจิตใจดี แล้วก็แบบ คือไม่ใช่คนแข็งอ่ะ คือทางบ้านมีอำนาจมาก็โอเคยอมนะ เพราะว่าไพ่ถ้วยกับไพ่ดาบนะคะ ยังไงถ้วยเขาก็ เขาก็โอนอ่อน เขาไม่ชอบมีปัญหา ไม่ชอบมีปากเสียง ไม่ชอบทะเลาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ หงมองว่าเขาก็เลยอาจจะเป็นยอมนะ จะเกิดอะไรก็ยอม แต่ว่าจริงๆแล้วใจของเขานะคะ ใจของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากได้โอกาสนะ โอกาสอะไรล่ะคะ โอกาสจากการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ ตอนนี้คุณสองคนนะมันอยู่ไกลๆกัน ไม่ได้ติดต่อกัน หรืออาจจะติดต่อกันก็ได้ เพราะมีไพ่แปดดาบนะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสำคัญ เอ้ย สัมพันธ์กับคุณนะคะ ขึ้นไปนะ อยากจะพัฒนาหรืออยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เนี่ยไพ่มันถึงกันหมด มันเป็นไพ่ไม้นะคะ เขาอยากที่จะส่งข้อความหาคุณ เขาอาจจะมีข้อความนะ มีอีเมล มีข้อความ มีเท็กซ์มาหาคุณนะคะ อาจจะทักไปตามโซเชียลมีเดียหรือทักคุณเข้ามาเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ เออ หลังจากที่เขาอาจจะเสร็จภารกิจ หรืออะไรต่างๆที่เขาทำกับ ที่บ้านของเขา หรือว่าที่ประเทศของเขา หรือว่ากับครอบครัวของเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขายัง เขาก็ยังไม่ลืมคุณเห็นไหม เนี่ย คอยเฝ้าหาโอกาสน่ะ เฝ้าหาโอกาสมาหาคนรักของเขา เห็นไหมคะ เนี่ย ผู้คนรักของเขานะ คุณมีลักษณะนี้ไหมนะคะ ตำแหน่งคนรักของเขานะ มันจะเป็นผู้หญิงที่แบบ เก่งนะคะ เป็นผู้หญิงเก่งนะ เป็นคนที่ร่าเริงนะคะ ร่าเริงสดใสนะ ชอบทำกิจกรรม outdoor ชอบไปเที่ยว ชอบผจญภัยนะคะ ชอบอยู่กลางธรรมชาติ เห็นไหมคะ มีดอกทานตะวัน ชอบธรรมชาตินะ เออ ชอบไปเที่ยวอ่ะ ชอบผจญภัย คุณสองคนมีธาตุเหมือนกับมีความคิดตรงกัน ชอบเหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้คลิกกันได้นะคะ มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน บางครั้งก็อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างนะ แบบว่าฉันอยากไปทางนี้เธออยากไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามีความลักษณะคล้ายๆกันนะ เนี่ยคนคนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยอยากจะมากลับมาหาคุณนะ อยากจะเริ่มต้นความรักกับคุณอีกนะคะ เออ ทีนี้หงเห็นพลังงานจากหน้าไพ่นะ จะมีนะคะ จะมีไพ่ The Lover ก็คือราศีเมถุนนะ ทีนี้ไปดูอีกซิว่าจะมีราศีอะไรเพิ่มนะคะ เขารอวันนับวันนับคืนอยากจะได้กลับมาเจอคุณนะคะ ถ้าเขาจะมานะคะ จะส่งข้อความมาหาคุณนะคะ หงมองว่าน่าจะเป็นประมาณสำหรับคนที่เลือก เอ้ยไม่ใช่สิไม่ได้เลือกนะ มองว่าตามตำแหน่งไพ่นะ เออ น่าจะเป็นช่วงปลายปลายปีนะคะ มีสิทธิ์จะได้กลับมาเจอกันเห็นไหม ไพ่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มันเป็นไพ่แปดดาแปดแปด เขาเรียกแปดคทา แล้วก็ไพ่ The Lover นะ มีแนวโน้มจะได้เดินทางมาเจอกันนะ เออ มีนะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็ปลายปลายปีนะคะ ปลายปลายปีมีแนวโน้ม นะ ช่วงเนี้ยยังทำอะไรไม่ได้ยังนั่งเฉยๆนะคะ แต่ใจนะคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ นะ มาดูซิว่าจะมีราศีอะไรบ้างนะคะ มี The Lovers นะคะ ขึ้นมาเหมือนกันราศีเมถุนนะคะ มีไพ่ราศี Strength นะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศี Devil ก็คือราศีมังกรนะคะ เห็นไหมว่ามังกรกับ Lover นะคะ มันลุ่มหลงมันชอบกันขนาดไหนนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความลึกซึ้งความสัมผัสทางกายนะคะ ไม่เคยลืมเลือนไปจากใจเลยนะคะ แถมยังเป็นคนที่ เกรงใจนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกรงใจแฟนหรือคุณเกรงใจคุณหรือเกรงใจผู้ใหญ่ของเขาก็ตาม เขาเป็นคนที่นะคะค่อนข้างที่จะขี้เกรงใจเนี่ยลักษณะของคิงถ้วยนะคะ แล้วก็มีความเป็นเห็นไหม Lover ก็ขึ้นเห็นไหมคะนะคิดถึงคุณมากๆเลยนะอยากกลับมาเจอคืนคุณนะอยากจะมานูดด้วยกันอีกเห็นไหมคะไพ่นูดขึ้นเยอะมากเลยนะคิดถึงมากๆนะคะสำหรับคนวันพุธนะคนรักของคุณในใจเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะปลายปลายปีนะคะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามีสิทธิ์จะได้เจอกันอีกนะสำหรับคนรักของชาววันพุธนะคะก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ